ร้อยโลอ่ะสามร่องจากนั่นมา
สามร่อง
แล้ววันนี้วันนี้สองร่องนะเนี่ยสองร่องนะเนี่ยเพิ่งเอา
นี่แหละเพิ่งเอาขึ้นมาร่องหนึ่งร่องหนึ่งไงที่เอาขึ้นมา
ร่องเดียวนะเนี่ยร่องเดียวร่องนี้ พวกนั้นยังไม่เก็บ
ไอ้ที่กองอยู่นี่ร่องเดียว
ทำ เออ
เออ
ผมรู้ว่าเก็บไปทั้งสวนแล้วนะนี่
โอ้ยเหลืออีกยังไม่เอาขึ้นนั้นเก็บแล้วแต่ยังไม่เอาขึ้นใส่สอบขึ้นมาน่ะไปดูกองนั่นมาลื่นทนทึกเลย
ยังไม่เอาขึ้น วันละตันวันละตัน
วันละตันห้าร่องเคยได้เยอะขนาดนี้ไหม
ปลูกมามันก็ไม่มีผมก็ยังว่าอยู่ที่ผมทำมาน่ะ ผมจะพูดทำไมถ้ามันไม่เป็นของจริงเนาะผมมันคนจริงพูดจริงอยู่แล้วทำจริงอยู่แล้วนี่เพิ่งเก็บได้สองวัน
เก็บได้สองวัน
เออ
อุ้ย
ดูดูนี่
ทำไมลูกเยอะจัง
<laughs>
อุ้ย มันจะหล่นค้างแล้วนี่
เอาดูเอาดูเอาดูเอาสองวันนะนี่ถ้าสองวันนะเป็นยังไง
โอ้ อยู่อย่างนี้เลย
อืมอย่างนี้เลยอันนี้เป็นไงหันมาดูสิ เออ
มันติดทุกช่วงเลยนี่
เออขึ้นไปยนยอดเลยล่ะมีทุกช่วงทุกข้อต่อร่องสองร้อยโลได้อยู่
สองร้อยโลห้าล่อง
มันได้ทุกวันน่ะต่อร่องนะเออเก็บทุกวันก็ได้ทุกวัน
อย่างน้อยมันก็หลักพันกิโลอยู่แล้ว
พันกิโลมันได้ตายตัวอยู่แล้ว
เยอะมาก
เอาดูเอาแผนผมเขาว่าจะไม่ฉีดแล้วไม่ทำต่อแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันไม่ไหวมันเหนื่อย
มันดกเกิน
เออมันดกเกินก็ดูลูกเล็กด้วยครับไม่ใช่ว่าจะเป็นแต่ลูกใหญ่ลูกเล็กนี่เพิ่งออกมานี่ที่เจาะออกมานี่เออทั้งนั้นเลยล่ะ
ลูกเล็กที่จะออกมาอีกนะ ประทับใจไหมพี่
ประทับใจประทับใจตอบโจทย์มากเลยล่ะครับ
ครับ
ผมขอบคุณล่วงหน้าไปเลยยังบริษัทเลยนะครับ
ครับครับ
ตัวนี้ถือว่าผ่านมากดูดูดู ลูกเล็กลูกน้อยมีหมดลูกใหญ่มีหมด
ใช้ ใช้ตัวนี้นี่ยอมเลยใช่ไหม
เออถ้ายอมแฟนผมยอมว่ามันไม่ไหวมันเกินไป
มันยอมยอมยอมนี่คือยอมความดก
ยอมความโดกมันเหนื่อย
เหนื่อยสำหรับเก็บ
เออสำหรับคนเจ็บคนทำนะ
อันนี้พอเอาแมกมากับลาวามาฉีดแล้วใส่เท่าไหร่
น้อยน้อยลงลดปริมาณ
ปุ๋ยก็น้อยลง
มันงามไงมันงามเราก็ต้องลดลงอันนี้เรา
เออ
หมดปุ๋ยไป
เราใส่เอาลูกปุ๋ยลูกมันงามต้นแล้วเราก็ลดลดลด
อ๋อ
สามสอบ
เคมี
ที่ปลูกมาเนี่ยหมดปุ๋ยไปสามสอบสามก็
ครับ
ใช้มาทุกตัวไม่เหมือนตัวนี้หรอกตัวไหนดีเราก็เคยมาซื้อมาสองพันสามพันเนาะเราก็เคยซื้อมาแล้วไม่เกี่ยงแต่
อืม
ไม่เหมือนไม่เหมือนตัวนี้คือมันเป็นยังไงตัวตัวอื่น
อันเนี้ยดี เอาก็มันดี น้ำหนักดีแตกต่างงามด้วยต้นงามไงลูกคดลูกงอนี่ไม่มีงามจริงงามจริงมัน
ตอนนี้มันให้ผลผลิต
นี่มัน
สมบูรณ์มันชอบอาหารตัวนี้เลยเนาะเนาะมันมันใหญ่เร็วเนาะขนาดเราตัดไว้เมื่อวานนี้ไปเก็บอีก
เมื่อวานนี้ตัด
ทำไมมันโตเร็วจังวะเจ็ดร้อยโลอ่ะสามร่องจากนั่นมา
สามร่อง
แล้ววันนี้วันนี้สองร่องนะเนี่ยสองร่องนะเนี่ยเพิ่งเอา
นี่แหละเพิ่งเอาขึ้นมาร่องหนึ่งร่องหนึ่งไงที่เอาขึ้นมา
ร่องเดียวนะเนี่ยร่องเดียวร่องนี้ พวกนั้นยังไม่เก็บ
ไอ้ที่กองอยู่นี่ร่องเดียว
ทำ เออ
เออ
ผมรู้ว่าเก็บไปทั้งสวนแล้วนะนี่
โอ้ยเหลืออีกยังไม่เอาขึ้นนั้นเก็บแล้วแต่ยังไม่เอาขึ้นใส่สอบขึ้นมาน่ะไปดูกองนั่นมาลื่นทนทึกเลย
ยังไม่เอาขึ้น